เรื่องของพิษสุนัขบ้ากันหน่อยครับ ลงพื้นที่ไปที่ภาคใต้ ล่าสุดมีข้อมูลว่าทางภาคใต้ตอนนี้เนี่ยสัตว์เลี้ยงหลายตัวหลายชนิด เป็นพิษสุนัขบ้า และต้นตอเนี่ยมีข้อมูลทางการแพทย์เปิดเผยออกมาว่าอาจจะเกิดจากการที่หนู
ค่ะ
นะหนูไปกัดสัตว์เลี้ยงนะครับทำให้ติดพิษสุนัขบ้าไปคุณผู้ชม นี่เพจดังนะครับเขาแชร์เอาไว้ครับดราม่าแอดดิกบอกว่าตอนนี้พิษสุนัขบ้าระบาดหนักในพื้นที่ภาคใต้ มีสัตว์ติดเชื้อเกือบทุกวันนะครับ เตือนภัยคนที่มีสัตว์เลี้ยงตามบ้านพักนะครับ พาไปฉีดวัคซีน หากถูกสัตว์กัดหรือว่ามาเลียตามผิวหนัง คนก็ต้องไปหาหมอด้วยเพราะช่วงสัปดาห์ที่ผ่านมาศูนย์วิจัยและพัฒนาการสัตวแพทย์ทางภาคใต้ตอนบน ออกประกาศเตือนไปที่คนที่ไปทำบุญที่สำนักสงฆ์บ้านท่าท้อนนะครับ ตั้งแต่ 22 กันยายนจนถึง 11 พฤศจิกายน หากถูกสุนัขในวัดกัดให้รีบไปปรึกษาคุณหมอ เนื่องจากว่าพบหมาจรจัดถูกหมาตัวใหญ่กัด และมีอาการคล้ายกับติดเชื้อโรคพิษสุนัขบ้า หลังถูกกัด 17 วันนะครับ มันตายเพราะฉะนั้นคนที่ไปเล่นกับมัน
ค่ะ
ถูกมันเลียตามผิวหนังก็ดีแผลเอ่ยอะไรเอ่ยอันนี้จะมีความเสี่ยงต้องไปหาหมอด่วนนะฮะ
และจากกรณีนี้นะคะนายสัตวแพทย์สุภเสกค่ะสุรจิตติผู้อำนวยการโรงพยาบาลสัตว์คริสตัลเพชรนะคะได้โพสต์ข้อความผ่านทาง Facebook ส่วนตัวบอกว่าเรื่องหมาบ้าที่หลายคนอาจไม่รู้คุณหมอบอกว่าหนูเนี่ยเป็นสัตว์และสามารถเป็นพาหะของโรคพิษสุนัขบ้าได้ถึงแม้จะไม่มีรายงานว่าหนูกัดคนหรือว่ามาจากน้ำลายหนูที่มีเชื้อจะติดคนได้หรือไม่ก็ตามแต่ส่วนตัวคุณหมอเชื่อว่าหนูเนี่ยแหละคือต้นเหตุของพิษสุนัขบ้าและเป็นพาหะไม่ใช่หมาไม่ใช่วัวแต่หมากับวัวเนี่ยอาจจะถูกหนูกัด
ครับ
และยังบอกด้วยว่าโรคพิษสุนัขบ้าสามารถพบได้ทุกฤดูนะคะตามสถิติหน้าหนาวจะพบมากกว่าหน้าร้อนแต่ก่อนเราคิดว่าหน้าร้อนเนี่ยหมาบ้าเยอะ
ครับ
แต่ปรากฏว่าหน้าหนาวเนี่ยมากกว่าคุณหมอยกตัวอย่างว่ามีลูกหมา3ตัวมารักษาที่คุณหมอนะคะโรคนี้ลูกหมามีประวัติโดนหนูกัดก่อนจะมีอาการแล้วก็ยังมีอีกหลายเคสที่คุณหมอพบว่าต้นเหตุเกิดจากหนูค่ะ คุณหมอฝากไปยังผู้เกี่ยวข้องบอกว่าถ้าเกิดว่ายังไม่ยอมศึกษาเรื่องนี้เพิ่มเติมยังโทษแต่ว่าพิษสุนัขบ้ามาจากหมาเพราะเป็นความเชื่อกันมาตั้งแต่โบราณหมาก็ต้องเป็นแพ้รับบาปต่อไปและคนรุ่นหลังก็จะเข้าใจผิดแบบนี้ไปตลอดด้วยนะคะ
คือหมอบอกเลยนะครับที่น่าคิดทำไมถึงไม่ยอมบอกว่าหนูเป็นพาหะมากกว่าหมาเพราะอะไรเพราะการจับหนูเอามาตรวจเนี่ยมันทำได้ยากคุณผู้ชมครับแล้ววุ่นวายมากกว่าหมาแน่ๆนะหนูเนี่ยมันมีจำนวนเยอะเนี่ยถ้าดูจากภาพแล้วตัวมันเล็กมันวิ่งหนีไวนะครับหนู100ตัวอาจจะเจอเพียงแค่1ตัวที่เป็นโรคคุณหมอให้ความรู้ด้วยนะครับว่าถ้าไปพบว่าสัตว์เลี้ยงที่คุณเลี้ยงอยู่ไม่ว่าจะเป็นหมาแมว มีเชื้อพิษสุนัขบ้าหรือไม่เนี่ย ให้รีบนำไปฉีดวัคซีนเพิ่มเติมและเฝ้าติดตามอาการอย่างใกล้ชิดให้อาหารแล้วก็น้ำตามปกติได้เพราะว่าโรคนี้มันไม่มียารักษาปกติแล้วแผลที่โดนกัดเนี่ยเชื้อนะครับมันจะวิ่งประมาณ1เซนติเมตรต่อวันยกตัวอย่างเช่นกัดที่ขาจากขาไปสมองก็ประมาณสัก40เซนติเมตรดังนั้นจะมีเวลา40วันที่พิษจะทำให้สัตว์ตายก็ต้องรีบไปรับวัคซีนเพิ่มเติมกันด้วย
ค่ะพาสัตว์เลี้ยงที่บ้านไปฉีดวัคซีนป้องกันกันนะคะ
ครับ